ANIZA ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้า ช่วยแก้เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างตรงจุด จนกลายเป็นกระแสปากต่อปากบนโลกออนไลน์ และมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดแบรนด์ ANIZA ของ CEO สาวไฟแรง คุณวนิดาอินทรักษ์ การันตีความปังของผลิตภัณฑ์ด้วยการคว้า 2 รางวัลใหญ่แห่งปี กับรางวัลมาตรฐานธุรกิจ Best Product of the Year 2022 และรางวัลองค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยม สุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปี ICON Brand ASEAN 2022 เราไปฟังความรู้สึกของเธอกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอนนิซ่านะคะ CEO จากแบรนด์แอนนิซ่าค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ ซึ่งกำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มเซรั่มนะคะ รักษาริ้วรอย แล้วก็ จะเปิดตัวครีมกลุ่มมาร์กหน้าสำหรับกลุ่มที่เป็นฝ้าเยอะนะคะสำหรับสลายกลุ่มเม็ดสีเมลานินนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> ตื่นเต้นบอกไม่ถูก ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นดีใจค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสในวันนี้นะคะ คือเริ่มต้นก็คือจุดดลบันดาลใจก็คือตัวเราเองนะคะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ มีปัญหาผิวหน้าอยู่แล้ว แล้วก็เราก็พยายามคิดค้นที่จะรักษาตัวเองมาตลอด แต่เราก็ยังไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันจะช่วยสลายเม็ดสีเมลานินได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ใช่ครีมกลุ่มหน้าขาวนะคะ แต่จะเป็นครีมกลุ่มรักษาลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับเม็ดสีเมลานินค่ะ นั่นก็คือฝ้านะคะ ใช่ค่ะ มีแล้วค่ะเปิด
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
feedback กลับมาลูกค้าตอบรับว่า ก็คือสโลแกนของเรานะคะ ก็คือครีมดีมีในโลก ราคาหลักร้อย คุณภาพหลักล้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ โรงงานของเรานะคะ ผ่าน GMP นะคะ มีมอก.แล้วก็มีเจ้าของโรงงานนะคะ เป็นคุณหมอซึ่งคอยพัฒนาสูตรปรับสูตรให้กับแบรนด์เรานะคะ นี้เป็นโอกาสดีซึ่งที่เราจะมองโอกาสไปข้างหน้านะคะแต่พร้อมส่งออกเพราะว่าวันนี้เราพร้อมเปิดตัวแล้วก็เตรียมรองรับ หลายอย่างไปแล้วนะ ตอนนี้นะออนไลน์นะคะ เราก็ทำเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องตัวแทนเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่รองรับอยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ สิ่งสำคัญที่ลูกค้าตัวแทนที่ต้องทำก็คือต้องเรียนรู้ในการประเมินผิวลูกค้าในเบื้องต้น เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้จำหน่ายให้ง่ายค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัวแทนต้องรู้จักประเมินผิวลูกค้าก่อนที่จะแนะนำครีมนะคะ ที่เพจ ANIZA นะคะ เพจ ANIZA ค่ะ ค่ะ อยากฝากถึงสาวๆนะคะ กลุ่มลูกค้าที่มีปัญหาไม่ว่าจะแพ้สารปรอทสารสเตียรอยด์หรือไม่ว่าจะแพ้กลุ่มครีมอะไรมานะคะผลิตภัณฑ์ของ ANIZA นะคะเป็นกลุ่มรักษาทุกสภาพผิวนะคะ